บรรยากาศที่ด้านหน้าวิกแอร์เวทีมวยราชดำเนินในศึกมหาชนวันทรงชัยวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักจริงๆครับแฟนมวยพันธุ์แท้กำลังทยอยเข้าสู่สังเวียนกันอย่างคึกคักวันนี้รองคู่เอกของรายการนะครับน้องโรสบ้านเจริญสุขนักมวยนะยะจะขึ้นชกบนเวทีมาตรฐานเป็นไฟท์ที่2เจอกับเปรี้ยวปากสจ.วิชิตเมืองแปดริ้วผลการชกเป็นอย่างไรติดตามได้บนเวทีครับ เริ่มด้วยคู่ที่แฟนมวยทั้งวิกต่างเฝ้ารอคอยรองคู่เอกในรายการโมกกันในพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์มุมแดงเจ้าของฉายากุหลาบอาบยาพิษน้องโรสบ้านเจริญสุขนักมวยนะยะคนที่2ของเมืองไทยท้าแลกเหลี่ยมเข่ากับเปรี้ยวปากสจ.วิชิตเมืองแปดริ้วหลังจากโชว์ไหว้ครูอย่างอ่อนช้อยน้องโรสก็ประทับรอยจูบเปรี้ยวปากตามธรรมเนียม3ยกแรกเป็นเปรี้ยวปากที่ดักคุมจังหวะสาดแข้งแทงเข่าได้ดีกว่ายก4น้องโรสตกเป็นรองเดินลุยต่อยหมัดสับศอกแทงเข่าแบบครบทุกดอกโดยเฉพาะศอกที่ฟันทีเสียงดังฟังชัดเรียกเลือดจากเปรี้ยวปากแตกพลิกกลับขึ้นมานำก่อนยกสุดท้ายน้องโรสมีกระจับหลุดแต่ไร้ปัญหาขึ้นมาโชว์สับศอกไปอีก2ชุดคุมเหลี่ยมมวยเอาชนะคะแนนรับทอง2เส้นแถมเงินสดอีก 100,000 บาทกลายเป็นขวัญใจของราชดำเนินคนใหม่
ค่ะก็ถึงแม้จะเป็นสาวประเภทสองนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอเสมอไป ทุก หนูก็ สาวประเภทสองก็ทำได้ทุกอย่าง ก็อยากให้น้องๆที่เป็นสาวประเภทสองเนาะที่เอาพี่เป็นแบบอย่างก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักมวยทุกคนก็ ให้ทำหน้าที่ที่ตัวเองชอบให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ก็ผ่านมาเยอะมากค่ะ กว่าจะได้มาชกตรงนี้ แล้วกว่าจะได้ ชกตรงนี้มันก็ยากค่ะ เพราะว่า ก็ต้องขอทางสนามเขาด้วยค่ะ
ปิดท้ายด้วยจังหวะเตะก้านคอปิดบัญชีของคนเหล็กจูเนียร์กิ่งซางเล็กต่อหลัก2มุมแดงหัวใส่คอฟ้ามีตาแถมบางใส่ชนิดหลับกลางอากาศพ่ายน็อกไปในยกสุดท้าย